Custom ยับยับครับ อย่างบ้านหลังเนี้ยเอาจริงๆที่มันบานอ่ะ มันบานเพราะว่าเราชอบแบบที่เขาออกแบบมาก คือเราเกลากันจนชอบมากอ่ะ แล้วสเกลแต่ละอย่างมันไม่ได้มีขายทั่วไปครับ อย่างเนี้ยชัดๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าคอนโซล ไอ้พวกตกแต่งเนี่ยไม่มีปัญหา ซื้อตามแอปได้ ซื้อซื้อมาเหอะ มันไม่แพง แล้วเดี๋ยวใส่ใส่ไม่นี่ก็ทิ้งได้ ซื้อมาก่อนเพราะเราไม่เห็นของจริง พวกเนี้ยโอเคเลย ซื้อตามแอป แต่คอนโซลหลัก รูปเอยอะไรเอยถ้ามันใหญ่กว่านี้ครับ มันก็ไม่สวย เหมือนกัน อันเนี้ยคอนโซลเนี้ยร้อยยี่สิบเซน มันไม่ใช่ขนาดมาตรฐาน ขนาดมาตรฐานส่วนใหญ่เขาร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ พวกเนี้ยไปจิ้มได้มันมีส่วนลดมีอะไรไม่ค่อยแพง แต่เนี่ยพอผมอยากได้ร้อยยี่ custom เช่นเดียวกันกับอันนี้ก็ custom เช่นเดียวกันกับรูปภาพ เฮ้ยเราชอบมากเลยนู่นนี่นั่น แต่ขนาดไม่ได้ ขนาดมันใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้เลย custom ได้นะคะ เรียบร้อยครับ มันแพงตรงนี้แหละ มันบานตรงนี้แหละ ถ้าเราอยากได้ตรงใจ